เป็นบุญใหญ่แท้
ให้จัดดรยกขึ้นแล้วก็ชักชวนญาติธรรมนะได้อนุโมทนาบุญพร้อมกันนะ
นะ พร้อมยัง และนี่มือที่ประเคนนี้ทำแทนทุกท่านนะเหมือนกับประเคนด้วยตนเองเลยในสิ่งที่เราตั้งใจถวาย กล่าวสาธุการพร้อมกันเลยนะ สาธุ สาธุ
ในส่วนนี้ก็ม้วนเก็บได้เลยนะถือว่าถวายกันทุกคนแล้วนะได้จับได้ถวายด้วยมือของท่านเองนะ ในนามของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพกิติโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 เจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกท่านได้เดินทางมาเพื่อถวายพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระอบทองคำและพระอบบริวาร ตลอดทั้งเครื่องสักการะนั่นก็คือทองคำนะน้ำหนักถึง5 บาทน้อมถวายเพื่อบูชาต่อองค์พระธาตุเชิงชุมในการที่จะหุ้มปลียอดส่วนที่3ซึ่งในการนี้คณะผู้เป็นผู้ที่เป็นประธานก็คือท่าน DrSomchaiV อังคณาสายันนะซึ่งก็ได้ติดต่อประสานงานมากับทางคณะสงฆ์วัดพระธาตุโดยท่านพระครูสกลวรานุกิจซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพกิติโสภณเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมบริหารได้มอบหมายอาตมาภาพลงมารับคณะศรัทธานะที่ทุกท่านได้ตั้งใจในการถวายพระบรมสารีริกธาตุนะก็ดังคำปรารภดังคำปรารถนาว่าเพื่อความมั่นคงเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาตลอดไปตราบนานเท่านานนะโดยมีองค์พระธาตุเชิงชุมนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในส่วนนี้ซึ่งองค์พระธาตุเชิงชุมนะตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันกล่าวว่าเป็นที่ประดิษฐานรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง4พระองค์ซึ่งเป็นประเพณีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าก่อนที่จะปรินิพพานนั้นก็จะได้ตรวจดูว่ายังมีสิ่งใดที่เป็นพุทธประเพณีอยู่นั่นก็คือการที่ได้เคยตั้งกติกาสัญญาว่าจะต้องเสด็จมาประทับรอยพระบาทไว้ณสถานที่ตรงนี้คือเมืองหนองหานหลวง ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะพระองค์ที่สี่นะก่อนที่พระองค์จะได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ได้ดำริถึงว่าจะต้องเสด็จมายังเมืองหนองหานหลวงนะเพราะว่าที่เมืองหนองหานหลวงคือที่ตั้งขององค์พระธาตุเชิงชุมนี้มีรอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว3พระองค์นะพระองค์จึงได้เสด็จพร้อมอัครสาวกนะพระสาวกทั้งหลายเสด็จมาที่ภูกำพร้าคือที่ตั้งพระธาตุพนมก่อนนะในเบื้องต้นได้แนะนำพระอรหันตสาวกว่าถ้าหากว่าพระองค์ปรินิพพานขอให้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุส่วนอุรังคธาตุก็คือส่วนหน้าอกนะบรรจุที่พระธาตุพนมหลังจากนั้นจึงได้เสด็จมาที่นี่ตรงนี้เรียกว่าเมืองดอนหางหลวงนะมีพญาสุวรรณพิงคารเป็นเจ้าเมือง มีพระนางนารายณ์เจงเวงเป็นพระมเหสีได้ถวายการต้อนรับพระพุทธองค์นะพระพุทธองค์ได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดนะและตรัสถึงว่าสถานที่ตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะโกนาคมนะและกัสสปะเคยมาประทับรอยพระบาทไว้แล้วฉะนั้นพญาสุวรรณนาคซึ่งเป็นพญานาครักษารอยพระบาทอยู่ตรงนี้นะที่โยมก็ได้กล่าวอธิษฐานว่าพญานาคผู้รักษารอยพระบาทพระธาตุเชิงชุมนั่นก็คือพญาสุวรรณนาคก็เลยนำเอาแผ่นศิลาขึ้นมาจากพิภพของนาคมาเฉพาะหน้าของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็เลยประทับรอยพระบาทซ้อนเข้าไปเป็นรอยที่สี่หลังจากนั้นก็จมลงนะตรงที่ตั้งขององค์พระธาตุนะพญาสุวรรณพิงคารก็ให้ราชบริพารนำแผ่นศิลาแผ่นใหญ่มาทับในที่ที่รอยพระพุทธบาทจมลงไปทำการสักการะเรื่อยมานะจนกระทั่งพุทธศาสนาไม่มีคนดูแลศาสนาพราหมณ์เข้ามาก็มาตรวจดูพื้นที่ว่าตรงนี้เป็นชัยภูมิหรือว่าเป็นสถานที่อันเป็นมงคลนะไม่ใช่เพียงเฉพาะพุทธศาสนาแม้กระทั่งศาสนาพราหมณ์ก็ยังเห็นว่าตรงนี้เป็นที่มงคลก็เลยมาสร้างปราสาทของนะหรือว่าเป็นปราสาทหินศิลาแลงบูชาเทพเจ้าตามคติของพราหมณ์เมื่อศาสนาพราหมณ์เสื่อมไปพุทธศาสนาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เห็นตำนานเห็นประวัติความเป็นมาเป็นไปว่าด้านล่างตรงนี้นะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ก็เลยสร้างองค์พระธาตุเชิงชุมนะเป็นอิฐต่อมานี้สร้างครอบปราสาทนั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะปัจจุบันนี้มีความสูงอยู่ 24 เมตรพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จมายกฉัตรองค์พระธาตุเชิงชุมเมื่อปี 2513 นะเราท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาสในการที่จะหุ้ม ทองยอดพระธาตุนะซึ่งเป็นความดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสพลได้ขอทางกรมศิลปากรว่าทางพุทธศาสนิกชนมีจิตศรัทธาที่จะหุ้มด้วยทองคำนะซึ่งทางกรมศิลป์ก็อนุญาตให้หุ้มได้หุ้มไปส่วนที่หนึ่งแล้วก็ยังมีทองคำเหลืออยู่บางส่วนก็คิดว่าหุ้มส่วนที่สองก็เป็นอันสำเร็จในส่วนที่สองแต่ว่าในส่วนที่สามนี้นะก็มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะใช้ทองคำถึงประมาณ40กิโลนะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการรับบริจาคนะทองคำเพื่อหุ้มในส่วนที่สามโยมสุรชัยนะนำคณะเป็นผู้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาเห็นความสำคัญของอายุพระพุทธศาสนาได้ครอบครองนะพระบรมสารีริกธาตุเก็บไว้คนเดียวก็ได้กราบไหว้เฉพาะตนกับเทวดานะก็ไม่กี่พระองค์อยู่ในบ้านในเรือนก็คิดว่าในส่วนนี้จะเป็นบุญในส่วนของการสืบอายุพระพุทธศาสนาให้พระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ขจรกระจายไปทั่วสารทิศและให้อายุของพระพุทธศาสนานั้นมั่นคงสืบต่อไปก็เลยนำพระบรมสารีริกธาตุในส่วนนี้มาบรรจุไว้ที่พระธาตุเชิงชุมนะและก็ได้สร้างพระอบนะเป็นทองคำถือว่าทองคำเป็นเครื่องสักการะในส่วนอามิสบูชาที่มีค่าที่สูงที่สุดนะทั่วโลกยอมรับนะเราถวายในส่วนนี้ถือว่าเป็นของคู่โลกนะกี่ปีกี่ปีไปเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปีก็ยังคงเป็นทองคำตลอดนะผู้ที่ได้ถวายทองคำจะไม่ยากจนทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไปในการนี้ในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสพลเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกท่านได้เดินทางมาเพื่อถวายทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุไว้ให้พระพุทธศาสนาสืบ อายุตลอดไปได้ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณหลวงพ่อองค์แสนองค์พระธาตุเชิงชุมได้โปรดเมตตาประทานพรคุ้มครองรักษาทุกๆท่านขอให้เป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยปราศจากปัญหาอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประกอบกิจใดๆขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีอายุมั่นขวัญยืนได้มีโอกาสสร้างบุญบารมีตลอดไปตราบนานเท่านานทุกท่านเทอญ
สาธุสา ธุ สาธุ
ถวายสังฆทาน